สวัสดีจ้า สุภตายิ้มแล้วรวยมาแล้ว วันนี้พี่ลุงมีเรื่องอ่ามีสิ่งดีๆที่จะมาบอกมาเล่ามากล่าวกันเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมพี่ลุงถึงได้พูดถึงเรื่องของ ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข ทำยังไงทำให้ใจของเรามีความสุข ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรที่มันหนักอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรที่มันดูแย่ที่สุดในตอนนี้ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณดูแลจิตดูแลใจของตัวเองให้ดีที่สุด ให้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ที่สุด ให้รู้สึกว่าเราขอบคุณ แค่ลมหายใจของเรา ทำสิ่งนี้ ให้มีคุณค่า ให้เรารู้จักมองเห็นคุณค่าในตัวเอง รู้ไหมว่าถ้าคุณทำสิ่งสิ่งนี้ คุณทำวันนี้ให้ให้ดีที่สุด คุณทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุด ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร เจอปัญหาอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ พี่ลุงให้กำลังใจ เพราะกว่าพี่ลุงจะมาถึงวันนี้ได้ พี่ลุงก็เป็นคนเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าล้มเหลวในชีวิต แต่ ค่อยๆก้าว ค่อยๆลุก ค่อยๆเอาสองมือของตัวเองโอบกอดตัวเอง รักตัวเอง ดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง ค่อยๆ ทำสิ่งนี้ทุกๆวัน เล็กๆเล็กๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆเคลียร์ใจของตัวเองทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวัน ยิ้มให้กับตัวเองทุกๆวัน สภาวะจิตของเราที่มันเคยซึมเศร้า มันจะค่อยๆผ่อน ค่อยๆคลายออกไป ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเรียนรู้กับมัน ยอมรับแล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิต และยอมรับ แล้วอนาคตต่อจากนี้ไป มีต้องมีการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ มีการพัฒนาเรื่อยๆ พี่ลุงตั้งคำถามกับตัวเองว่าวันนี้พี่ลุงจะมีความสุขขึ้นได้ยังไง พี่ลุงอยากทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวัน พี่ลุงเป็น พี่ลุงเป็น ลุงเป็นคนที่มีความสุขแบบนี้ในทุกๆวันได้ยังไง ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่ เรื่องเมื่อวานก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไป เราจะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดยังไง นี่คือสิ่งที่ ที่ต้องทำ อะไรที่เราไม่รู้ เราก็เรียนรู้ อย่าบอกว่าไม่รู้แล้วไม่พัฒนา จิตก็เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าวันนี้ฉันทำไม่ได้ อนาคตคุณก็ทำไม่ได้หรอก ถ้าสมมติว่าคุณไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณต้องควรที่จะเคลียร์จิตเคลียร์ใจให้ตัวเอง มีความสุข ผ่อนคลาย อย่ามองว่าสิ่งที่เหลืออยู่ในวันนี้ มันจะดูแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ทำไมเราถึงมีความสุขในวันนี้ได้ เพราะเรายอมรับ และเราก็ต้องเชื่อว่าเรามีชีวิตที่ดีกว่านี้ขึ้นได้ เมื่อก่อนเรามีชีวิตที่ดีขึ้น เรามีรายได้มากขึ้น แต่วันนี้ทำไมเรามีลดลง ก็เพราะว่าสิ่งต่างๆของชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน นั่นคือบททดสอบ นั่นคือบทเรียนรู้ วันนี้ลุงได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตมากขึ้น ลุงเลิกที่จะไขว่คว้า ตะเกียกตะกาย หา ยิ่ง ยิ่งปีนป่าย ยิ่งหา ยิ่งอยากได้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราอยากได้นั้นน่ะ มันก็ยิ่งวิ่งหนีเรา เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะได้ในสิ่งที่คู่ควรกับเรา เราควรที่จะหยุดนิ่งแล้วดูแลตัวเองก่อน ดูแลใจ สภาพจิตใจข้างในเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เป็นยังไง สภาพจิตใจของตัวเองในตอนนี้คือเข้มแข็งและรักตัวเองมากขึ้น สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมันก็เริ่มดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น คนรอบๆกายที่นี่ดีขึ้น มีความรักความผูกพันความสัมพันธ์มากขึ้น ลูกค้าทุกคนก็สุภาพน่ารักทุกคน ลุงมีอาชีพตัดผม ลุงเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ลุงมาอยู่ในตรงเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสิ่งที่ถูกจัดสรรขึ้นมาแล้ว และลุงก็เลือกที่จะเลือกอาชีพนี้ เพราะลุงรักในอาชีพนี้ รักในอาชีพนี้ ลุงเป็นช่างตัดผม และลุงก็เชื่อในฝีมือของตัวเองว่า ลุงก็มีฝีมือที่ดี และลุงก็ฝึกและก็พัฒนาดูแลตัวเองให้ดี ดูแลใจของตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มากขึ้น สิ่งดีๆ มันก็จะมีเข้ามาเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งหา โอเคไหม เคลียร์จิต เคลียร์ใจให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ทำยังไงก็ได้ให้มีความสุขในทุกๆวัน เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ถือว่ามันเป็นความสุขแล้ว โอเคไหม สิ่งหนึ่งคำพูดหนึ่งประโยคของลุงสามารถเปลี่ยนคน เปลี่ยนชีวิตของคนได้หนึ่งคน แค่นี้ลุงก็มีความสุข ลุงยิ่งทำยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วทุกคนอ่ะ ถ้าทุกคนยิ่งทำทุกคนก็จะยิ่งรวย รวยความรู้รู้สึก รวยความรัก แล้วสิ่งต่างๆที่คุณอยากได้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสดีๆ มันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง โอเคไหม ไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณนะ